กราบสวัสดีท่านผู้ชมและผู้ติดตาม yasothara Siriphaprapagon ทุกทุกท่านนะคะนะคะ วันนี้ยโสธราเดินทางมาสำรวจพื้นที่นะคะของวัดในเขตของอำเภอสังขะและก็อำเภอบัวเชษนะคะ วัดนี้เป็นวัดที่สามนะคะที่เราลงมาสำรวจนะคะ การท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมด้านพระพุทธศาสนานะคะ ที่มีแหล่งท่องเที่ยว วัดนี้เป็นอีกที่หนึ่งนะคะที่เป็นวัดสายธรรมยุตมีนามว่าวัดภูมิโพนะคะ ตั้งอยู่ที่ตำบลตาคงอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์นะคะ ซึ่งภายในบริเวณวัดนั้นนะคะในคลิปแรกนั้นนะคะ อาจารย์ก็ได้พาทุกท่านไปดู ก็จะมีพระอุโบสถสวยงามอยู่ใจกลางนะคะ แล้วก็ด้านหลังพระอุโบสถก็จะมีพระพุทธรูปนะครับ ที่แกะสลักด้วยหินนะคะ สององค์นะคะ องค์แรกก็คือปางนั่งขัดสมาธิ แล้วก็องค์ที่สองก็จะเป็นปางนั่งปางนาคปรกนะคะ ด้านหลังของอพระ ศิลาเนี่ยนะคะก็จะมีต้นโพนะคะที่นำมาจากอินเดียนะคะ แล้วก็จากจากประเทศศรีลังกา ภายในบริเวณวัดนั้นยังประกอบด้วยศาลานะคะศาลาโรงฉัน แล้วก็มีห้องน้ำนะคะ ตลอดจนถึงก็มีกุฏินะคะที่รับรองพระภิกษุนะคะเป็นจำนวนมากนะคะมากกว่าห้ากุฏิหรือสิบกุฏินะคะที่มีสร้างแล้วก็มีแท้งน้ำดังนั้นเมื่อเข้ามาปฏิบัติธรรมที่นี่ท่านจะได้รับรู้รับทราบอะไร เพราะว่าวัดภูมิโพเนี่ยนะคะวัดป่าภูมิโพเนี่ยตั้งอยู่น่าจะเป็น เขาเรียกว่าผีป่าช้าเก่านะคะเป็นป่าช้าเก่าเป็นป่าช้าดั้งเดิม แล้วก็มาสร้างเป็นวัดแล้วก็เป็นที่เงียบมาก เพราะว่า รายล้อมของบริเวณวัดภูมิโพนั้นนะคะ จะมีทุ่งนาล้อมรอบเลย ดังนั้นเมื่อเข้ามาที่นี่แล้วก็คือจะเงียบจะสงบมากเลย ดังนั้นสิ่งที่เป็นไฮไลท์นะคะในพื้นที่การท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมของเราในที่นี้เป็นการท่องเที่ยวทางความเชื่อเพื่อการแสวงโชค เราจะเห็นต้น ที่เรียกว่าต้นตะเคียนนะคะ ซึ่งต้นตะเคียนเนี่ยนะคะก็จะประกอบด้วยศาลสาธุนะคะ นะเมื่อเมื่อเราได้เข้ามาแล้วเราก็จะเจอศาลนะคะศาลเจ้าพ่อศาลเจ้าแม่นะคะเพื่อที่จะให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือดวงวิญญาณสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นได้อาศัยอยู่นะคะจากที่เราได้มองเห็นแล้วนี่คือเป็นต้นตะเคียนที่ใหญ่มากนะคะเป็นรากต้นตะเคียนที่ใหญ่มาก น่าจะมีอายุ หลายร้อยปีนะคะแล้วก็ในส่วนข้างล่างภายในศาลนะคะก็จะประกอบด้วย รูปปั้นนะคะเจ้าแม่แล้วก็ข้าวตอกดอกไม้ผ้าขาวนะคะแล้วก็ชุด ที่เป็นเหมือนชุดไทยโบราณนะคะแล้วก็สิ่งที่สร้างความน่าตื่นตาตื่นใจนั่นก็คือว่าเมื่อเรามาในพื้นที่แถบนี้แล้วนะคะเรายังสามารถที่จะ ท่องเที่ยวนะคะด้านความรู้ด้านวิถีชุมชนความรู้นะคะเพราะว่าไม้ตะเคียนเนี่ย ถือว่าเป็นไม้ที่ มีอาถรรพ์นะคะเรามีความเชื่อว่า ไม้ตะเคียนแต่ละชิ้นแต่ละอย่างเนี่ยนะคะจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือดวงวิญญาณรักษาอยู่นั่นก็คือเทพารักษ์นะคะที่มีนามว่าเจ้าแม่ตะเคียนทองนั่นเองนะคะตามฐานคติเดิมของคนไทยเรามาตั้งแต่โบราณดังนั้นเมื่อไปขุดเจอหน้าที่ใดๆก็แล้วแต่สังคมชุมชนในบริเวณนั้นก็จะนำมาไว้ที่วัดนะคะวัดก็จะตั้งรวมกันนะคะแล้วก็จะตั้งศาลขึ้นนะคะก็ไม่ได้ลบหลู่ดูหมิ่นอะไรดังนั้นผู้ที่เข้ามาในวัดเนี่ยนะคะก็อาจจะได้แวะเวียนกราบไหว้บูชาหรืออาจจะขอโชคหรือ เจ้าแม่ตะเคียนก็อาจจะ ร่วมบุญร่วมกุศลในกองบุญกองกุศลก็อาจจะ ร่วมสร้างวัดขึ้นมาได้อีกเช่นเดียวกันดังนั้นมาที่วัดภูมิโพนะคะตั้งอยู่ที่ตำบลตาคงอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ท่านจะได้มาเห็นศาลนะคะศาลเจ้าแม่ตะเคียนนะคะแล้วก็ต้นแม่ตะเคียนที่มีรากเนี่ยค่อนข้างที่ใหญ่มากเลยนะคะแล้วก็สาบ แล้วก็จะเป็นต้นนะคะอาจจะอยู่ครึ่งท่อนนะคะแล้วก็จะมีรากนะคะซ้ายขวาก็เป็นเป็นสิ่งที่หายากด้วยแล้วก็มีมูลค่าด้วยแล้วก็เป็นไม้เนื้อแข็งแล้วก็มีอายุนับหลายร้อยปีนะคะก็ยังปรากฏอยู่ให้เราได้ศึกษาให้เราทำความเข้าใจแล้วก็ยังถือว่าวัดยังเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมแล้วก็ศึกษาเชิงพันไม้แล้วก็ป่าไม้ด้วยนะคะดังนั้นอาจารย์ยโสธราศิริภาประภากรได้ลงพื้นที่วัดวัดป่าภูมิโพตำบลตะคงอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ ก็ขอยุติการนำเสนอไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะมาท่องเที่ยวที่วัดนี้นะคะเราจะได้ทั้งทำบุญด้วยนะคะแล้วก็ได้รู้จักที่ของการปฏิบัติธรรมด้วยว่าเราสามารถเลือกที่ที่สงบอย่างไรนะคะเลือกพื้นที่ที่มีสัปปายะอย่างไรนะคะอาจารย์ยโสธราก็จะเป็น เป็นสถานีหนึ่งที่สามารถทำให้ท่านได้รับรู้ว่าที่นี่ก็เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมเป็นสถานที่นั่งสมาธิเป็นสถานที่ สำหรับการ ปลีกวิเวกนะคะท่านใดมีความสนใจก็สามารถที่จะจับ จี พี เอส แล้วก็เข้ามาศึกษาแล้วก็เข้ามาปฏิบัติณสถานที่แห่งนี้ได้นะคะกราบขอบพระคุณกราบสวัสดีค่ะ ยังไม่กดเลยกดก่อนวะ
กดตรงไหน
นี่เราก็กดไปตรงนี้